มาออกกำลังกายตาเอ้ย 1 2 3 4 5สวัสดีเพื่อนๆก่อน สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาออกกำลังกายยามเช้าเด้อจะได้แข็งแรง สวัสดียามเช้าจากเพื่อนๆมา <laughs> เดี๋ยวอย่ามาไว้ตี <laughs> เจ็บ อย่ามาไว้ <laughs> เจ็บ มา ยังอย่ามาไว้ตีเหรอน้อง <laughs> อ่านเรื่องนี้ อ่านดูเนี่ย จะมาแหงที่หลังไปทางโน้นโอ้ยเนาะ เอาค่อยๆมาสิอย่างนี้มา โอ้ <laughs> มา มายกขึ้น นี่ <laughs>
ยังก่อ
เขาไม่เอาเขาไม่ใช้ตีนมันเป็นมวยสากลตา ค่อยๆจี้มาจะเตะไปข้างจะชกไปข้างหน่อย เย็บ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  เย็บ มา เย็บ เย็บ โอ้ มา มา มา
โอ้ยแย่แล้ว
มาเย่ บอกเอาไปข้างสักหน่อยสิ โอ้ผิดพลาดนะครับ <laughs> มา ไป หมดยกที่หนึ่ง
เหนื่อยแล้ว
หมดยกที่หนึ่งแล้วครับ เจ๊ง ไปหมดยกแล้วหมดยก หมดยกแล้วตา
เหนื่อย
หมดยกแล้วตา
พอแล้ว
สวัสดีเพื่อนเพื่อนยามเช้าเด้อออกกำลังกาย ชกยกที่หนึ่งหมดแล้วจ้า